เหล็ก H-beam และเหล็ก wide flange ต่างกันไหม วันนี้เบนซ์จะพาไปชม ก่อนอื่นเหล็ก H-beam และเหล็ก wide flange จะเป็นเหล็กรูปพรรณโครงสร้างรีดร้อนทั้งสองชนิดทั้งสองจะมีหน้าตาที่เหมือนกันทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นปีกบน ปีกล่าง และความหนาที่คงที่เท่ากัน แต่การที่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป ก็จะมี 2 สาเหตุดังนี้ครับ สาเหตุที่ 1 ครับ มาตรฐานการรองรับเหล็ก H-beam จะเป็นเหล็กมาตรฐานตามมกของประเทศไทยสำหรับการใช้งานเกี่ยวกับงานเสา งานโครงงานทั่วไปครับ เช่น ยกตัวอย่างจะเป็นงานโครงสร้างสนามกีฬาครับเหล็ก wide flange จะเป็นเหล็กมาตรฐานตาม ASTM เป็นประเทศของสหรัฐอเมริกาครับเหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับโครงสร้างทั่วไปครับสาเหตุที่ 2 ครับหน่วยการวัดเหล็ก H-beam จะเป็นหน่วยการวัดแบบความยาวมิลลิเมตร ยกตัวอย่างเช่น ขนาด 200คูณ100 หรือจะขนาด 300คูณ300มิลลิเมตรครับส่วนเหล็ก wide flange จะเป็นการวัดความยาวแบบนิ้วครับยกตัวอย่างเช่น 8 นิ้วคูณ 8 นิ้ว หรือขนาด 6 นิ้วคูณ 6 นิ้วครับเอาละครับ โดยสรุปแล้วเหล็ก H-beam และเหล็ก wide flange ก็จะต่างกันเพียงแค่มาตรฐานการรองรับและการวัดดังนั้นเหล็กโครงสร้างรูปพรรณรีดร้อน หน้าตัดตัว H ก็สามารถเรียกได้ทั้งสองชื่อครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อเหล็กติดต่อมาที่เบนซ์ได้ครับ ได้เบอร์ด้านล่างนี้ครับ หรือจะติดต่อมาที่เพจ Facebook Line Official TikTok หรือแอปพลิเคชัน TTC Steel Plus ของบริษัท TTC Steel 2016 จำกัดครับ ขอบคุณครับ